มานั่งคิดๆดูนะ ยิ่งรู้สึกว่าเส้นทางของโอซาระ สึบาสะกับคาโอรุ มิโตมะ มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่หลายอย่างเลยนะ ชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก มีพรสวรรค์ไม่พอ ยังมีพรแสวง และมีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดสำคัญที่สุดเลยก็คือความพยายามที่ไม่เป็นสองรองใคร กลับมาที่เด็กชายคาโอรุไต่ระดับจากทีมเยาวชนของคาวาซากิฟรอนตาเล่จนได้สัญญาอาชีพกับที่นั่น แต่มึงก็ไม่ลังเลที่จะปฏิเสธสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิต เพราะคิดว่าตัวเองยังดีไม่พอ ขอเล่นให้กับทีมเยาวชนพร้อมกับเรียนมหาวิทยาลัยไปด้วย ก็อย่างที่หลายๆ คนเขารู้กันบ้างแล้ว ว่าจุดเริ่มต้นของทักษะเลี้ยงบอลที่ยากจะหาใครมาหยุด ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงบอลที่มึงทำตอนเรียนมหาลัยนี่แหละนะ มันคงทำให้เข้าใจหลักการในการเลี้ยงบอลในหลากหลายรูปแบบ จนกลายเป็นหนึ่งในปีกริมเส้นที่โคตรน่ากลัวบนเวทียุโรป เรียกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะไอ้น้อง อนาคตสดใสในฐานะนักเตะระดับโลกรออยู่แน่ๆไอ้น้องชาย